ครับ ในหัวข้อนี้นะครับ จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ Java OOP นะครับ อย่างที่เคยพูดไว้ตอนต้นนะครับ ว่า Java OOP มันเกี่ยวข้องยังไงนะครับ อขออธิบายก่อนนะครับ OOP ย่อมาจากอะไรนะครับ นะครับ Object Oriented Programming นะครับ นี่คือ OOP นะครับ ในการเขียนโปรแกรมสมัยก่อนเนี่ยนะครับหนึ่งโปรแกรมเนี่ยจะมีอยู่แค่คลาสเดียวนะครับ จะมีอยู่แค่คลาสเดียวหนึ่งโปรแกรมนะครับ ซึ่งมันไม่มันไม่ดีนะครับ มันไม่ดีนะครับ เขาจึงมีการเปลี่ยนนะครับ มีมีการเปลี่ยนให้ใช้แบบ OOP เนี่ย มีการสร้าง OOP ขึ้นมา ก็คือหนึ่งโปรแกรมเนี่ยจะประกอบด้วยหลายคลาสนะครับ ซึ่งแต่ละคลาสสามารถเชื่อมโยงกันได้ อ่า นะครับ ซึ่งมันจะยืดหยุ่นนะครับ มันจะยืดหยุ่นกว่าการเขียนแบบหนึ่งโปรแกรมหนึ่งคลาสนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ผมจะมาพูดนะครับ เกี่ยวกับคลาสและ Object นะครับแล้วอ่าคลาสและ Object นะครับ อย่างที่เราเคยเขียนคลาสกันไปนะครับ แต่เราอาจจะยังไม่รู้ว่าคลาสคืออะไรนะครับ อาจจะไม่รู้แน่ชัดนะครับนี่ผมสมมติผมมีอยู่คลาสหนึ่งอ่าขออธิบาย class Object นะครับ ผมมีอยู่คลาสหนึ่งนะครับ เป็นคลาสอ่าเป็นคลาส student ขอเขียนแค่ stu นะครับอ่าเป็นคลาส student นะนะครับ โดยคลาสเนี่ยผมจะเอาให้มีคุณสมบัติ ไอ ดี อ่ามี ไอ ดี นะครับ มี name มีชื่อนะครับ มี จี พี เอ อ่า มี ไอ ดี มี name มี จี พี เอ นะครับคุณนี่คือคุณลักษณะประจำตัวของมันนะครับ แล้วผมก็จะสร้าง Object ของคลาสนี้ขึ้นมานะครับ ผมจะสร้าง Object ของคลาสนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อผมสร้าง Object ของคลาสนี้ขึ้นมา Object ตัวนี้นะครับ Object ตัวนี้ก็จะมีคุณคุณลักษณะเหมือนกับคลาสตัวนี้ ก็คือ Object ตัวนี้ก็จะมี ไอ ดี มี name มี จี พี เอ นะครับ เมื่อสร้าง Object ตัวนี้ปุ๊บ ไอ ดี name กับ จี พี เอ Object ตัวนี้ก็จะมีด้วย เพราะ Object ตัวนี้มันเป็นของคลาส student นะครับ ซึ่งเนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะครับผม attribute นะครับ object ประกอบด้วยสองส่วนก็มี attribute attribute นะครับ A T T R I B U T E นะครับ กับ method ของมัน อ่า method นะครับ attribute เช่น ผมจะกำหนดค่าให้มันนะครับ อย่างเช่น ไอ ดี เท่ากับ ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับ name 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 A นะครับ จี พี เอ เอาผมเอาสามนะครับ นี่คือ attribute ของมัน ก็คือคุณลักษณะประจำตัวของ object ของมันนะครับ มีมี ไอ ดี ที่หนึ่ง name ที่ A นะครับ แล้วก็ จี พี เอ สาม ส่วน method คืออะไรนะครับ method ก็เหมือนกับคล้ายๆกับสิ่งที่มันกระทำนะครับ สิ่งที่มันกระทำอย่างเช่น นักเรียน Object นี้เป็นนักเรียนนะครับ นักเรียนชื่อ A เนี่ย มันนักเรียนทำอะไรได้บ้างนะครับ นักเรียนทำอะไรได้บ้าง นักเรียนสามารถเขียนได้ อ่านหนังสือได้อ่ะผมก็เป็นเขียน เขียนกับอ่านหนังสือ อ่านะครับ แต่เรื่อง method จะยังไม่เข้าลึกนะครับ เดี๋ยวเรื่อง method จะเจอในบทถัดไป ถัดๆไปนะครับ คือ attribute ของมันนะครับ ซึ่งเราจะกระทำเปลี่ยนค่า ไอ ดี นะครับ ซึ่งเราจะกำหนดค่า ไอ ดี หรือค่า name หรือ จี พี เอ เนี่ย ที่เราจะกำหนดค่าเท่ากับหนึ่ง A หรือสามเนี่ยนะครับ เราต้องส่งค่าเนี่ยผ่าน method อ่า เราต้องส่งค่าผ่าน method นะครับ หรือเราจะกระทำกับคลาสเนี่ย เราก็ต้องทำผ่าน method นะครับ อย่างเช่นผมจะสร้าง method ชื่อ set ไอ ดี นะครับ อ่ะ ผมสร้างเป็น set ไอ ดี ผมก็ต้องทำผ่าน method นั้น อ่า นะครับ ถ้า object เนี่ย ผมสามารถสร้างได้อีก อ่ะ ผมสร้าง object ขึ้นมาอีกนะครับ object คนนี้มี ไอ ดี เท่ากับสองนะครับ ไอ ดี เท่ากับสอง name Name ก็เท่ากับ B นะครับ แล้วใส่เกรดไปด้วยนะครับ เกรดสามอย่างเงี้ยนะครับ ก็เหมือนกับว่าเนี่ย Object มันก็เหมือนเป็นนักเรียนคนหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นนักเรียนอีกคนหนึ่ง นักเรียนคนนี้ชื่อ A นะครับ นักเรียนคนนี้ชื่อ A นักเรียนคนนี้ชื่อ B ซึ่งผมจะสร้างอีกกี่คนก็ได้ นักเรียนมีหลายคนนะครับ นักเรียนมีหลายคน แต่คุณสมบัติของมันของที่นักเรียนทุกคนมีก็คือมี ไอ ดี มี name มี จี พี เอ นะครับ มี ไอ ดี มี name จี พี เอ เหมือนกันทุกคนนะครับ ผมคลาสเนี่ยก็เหมือนกับเป็นแม่แบบ อ่ะคลาสนี้ก็เหมือนเป็นแม่แบบ หรือเป็นโครงสร้างที่นักเรียนมี ก็คือมี ไอ ดี มี name มี จี พี เอ นะครับ method ก็เหมือนการกระทำนะครับ เป็นการกระทำนักเรียนนี้ทำอะไรได้บ้าง อ่า นะครับ attribute คือค่าประจำตัวของ Object มัน เป็นคุณลักษณะประจำตัวของ Object แล้วเมื่อเราใส่ค่าให้ Object นะครับ เปลี่ยนค่าของ Object หรือ class แล้วแต่เนี่ย เราก็ต้องกระทำผ่าน method นะครับ แต่เรื่อง method ยังไม่ต้องยังไม่ต้องยุ่งมาก อ่ะ ในหัวข้อนี้จะเป็น class กับ Object นะครับ class Object ความสัมพันธ์ของมันนะครับ ซึ่งถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เราสามารถหาหนังสือมาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ หาหนังสือมาอ่านเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกันหรอกนะครับนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเขียนไปนะครับ เราทำไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะรู้นะครับ เราจะรู้ จะยิ่งเก่งขึ้นเองนะครับ อ่า